Apple และเราก็อยู่กันที่จังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางมารับปิ๊บงาน Songkhla Marathon นะครับวันนี้ แดดค่อนข้างแรงนะวันนี้ นี่ไงรับอุปกรณ์ เนี่ยรับอุปกรณ์ทางนี้
Finish. You need to receive information and we will send the shirt to you. Only in Thailand.
21กิโลนะครับ 21ครับ
Only in Thailand. For your shirt. If you
21ครับ
ทางนี้ได้เลยนะคะ อันนี้รบกวนใส่ตลอดเวลาไปทางนี้เลยค่ะ ได้ไหมคะได้ไหมคะถ้าเกิดว่าสำเนียงเหมือนอินโดเรียบร้อยค่ะโอ้สเลงเหมือนอินโดใช่ อันนี้รบกวนใส่
นี่ครับ
สองแก้วค่ะ อันนี้ชื่อถูกต้องไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวไปตรวจสอบคิวด้านหน้านะคะ
แล้วก็รับปิ๊บเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางกลับที่พัก <laughs> เดี๋ยวจะแวะพาลูกไปสวนสัตว์นะ โอเค เจอกันนะครับ วันงานพรุ่งนี้ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็จะตี 2แล้วนะครับ เราจะมาเตรียมตัวไป วิ่งงาน Songkhla Marathon นะ ระยะ Half Marathon นะครับ เมื่อคืนก็นอนไปแค่ เท่าไหร่อ่ะ 4 ชั่วโมง 17 นาทีเองนะเมื่อคืน นอนนิดเดียวเอง ตื่นเต้นครับ <laughs> ไม่เคยมาวิ่งงานอะไรใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็งานต่างจังหวัดครั้งแรกด้วยนะ ก็ไม่รู้เป็นไงบ้างนะครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย ตอนนี้ก็น่าจะแล้งแล้วนะ หวังว่าวันนี้เราวิ่งจะไม่โดนฝนนะครับ หาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่งานครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เราหาที่จอดรถได้แล้วนะ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากจุดสตาร์ทนะครับ ประมาณสัก กิโลหนึ่งมั้ง จากที่จอดรถนะครับ แล้วก็ไปจุดสตาร์ท ตอนนี้ก็ประมาณสักตี 2:45นะครับ เดี๋ยว ระยะมาราธอนก็จะเปิด จะเริ่มตอนตี 3นะฮะ แล้วก็ของเราก็จะเป็นตี 4โอเค
ท่าน
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบล็อกแล้วนะครับบล็อกเรา
ตอนนี้จะได้ยิน
เป็นบล็อก B นะ
ประชาสัมพันธ์
อยู่ใกล้ๆกับจุด
บล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยเริ่มตั้งแต่บล็อก A บล็อก B บล็อก C
ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาในบล็อกนะครับ
สังเกตในส่วนของ
เหลืออีกประมาณ
ที่อยู่ข้างหน้าท่านนะครับว่าท่านอยู่ในบล็อก
เกือบ 40 นาทีนะกว่าจะเริ่มนะครับ
เข้ามาในบล็อกของท่านได้เรียบร้อยเข้ามา
ในสี่ระยะที่
ใกล้จะเริ่มแล้วครับ
เลยนะคะ
ตอนนี้เราขยับเข้ามาหน้าเส้นสตาร์ทแล้วนะ
10 วินาทีสุดท้ายนะครับ
อีกสักประมาณ 30วิ
7 6 3 2 1 let's go.
ไปครับผม ตามเส้นสตาร์ท ไปวิ่งให้หรอย กิโลแรกผ่านแล้วครับ เริ่มรถไม่ติดแล้ว ข้างหน้าติดต่อ ให้สวย กิโลที่2ผ่าน ได้น้ำแก้วแรกแล้วครับ กิโลที่2ไป กิโลที่4ผ่านครับ กองเชียร์ กิโลที่ 7 แล้วครับ ตั้งแต่ผ่าน pacer 215 มานะ ก็ไม่เห็น pacer อีกเลย 2 ชั่วโมงอยู่ไหนวะ จะครึ่งทางแล้ว ยังไม่เจอเลย ใกล้จะถึงจุดกลับตัวแล้ว กูยังหา pacer 2 ชั่วโมงไม่เจอ ครึ่งทางแล้วครับผม กลับตัวแล้ว Pacer sub 2อยู่ข้างหน้าโคตรไกลเลย กูไม่ตามแล้ว ครึ่งทางแล้ว เหลือแค่มินิเดียวแล้วครับ ไป เห็นกองเชียร์ วนมาที่เดิมนะ กำแพงเก่า สวัสดีครับ นี่มโนราด้วย กิโลที่20นะ เหลืออีก 1.1 ไป โค้งสุดท้ายแล้ว เหลืออีกไม่กี่ร้อยเมตรแล้วครับ ไปกันดูกันยาวๆ2 ชั่วโมงเกินแล้ว วิ่งให้มันจบๆ วิ่งให้ร้อย ยอดครับ ปี๊บก็ขาด ทางตรงสุดท้ายแล้ว ปิ๊บก็หลุด
แต่ก่อนที่จะไปซ้อมนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
มีแบบนี้
รองเท้าที่ดีคือ
เฮ้ย
รองเท้าใหม่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะได้มีแรงบันดาลใจในการออกไปวิ่งครับ
ผมนึกมาตลอดว่ามันต้องเข้ากับรูปเท้าเราการนู่นนั่นนี่ขอรองเท้าที่ดีคือรองเท้า
ใหม่ครับ
เฮ้ย
อาจจะเป็นใหม่ที่เข้ากับรูปเท้าเราก็ได้ครับแต่ต้องเป็นรองเท้าใหม่ครับ
เฮ้ย
รองเท้าที่ดีคือรองเท้าที่กำลังมาส่งครับนะ
รองเท้าที่ดีคือรองเท้าที่เพิ่งออกใหม่ครับ รุ่นล่าสุดสีล่าสุดนี่พบก่อนเพื่อนนี่ ดีแน่นอน
ซื้อก่อนเท่ก่อนฮะ ซื้อทีหลังก็เท่เหมือนกันฮะแต่ซื้อก่อนเท่ก่อนครับ
เอามาเดี๋ยวเรามาเห็นเพื่อนๆถามมาหลายคนสะสมมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตสรุปเวลานะครับ
จบแล้ว2 ชั่วโมง 5 นาทีกับ19 วิ โอ้ ระยะเกินมา200 เมตรนิดๆหรือเปล่าวะ ขอบคุณครับ
มาสู่เส้นชัยแล้วนะครับ
ได้เหรียญแล้ว
ของเรานะครับ เข้าเส้นชัยมาแล้วนะฮะ
นะครับ
21 โล 2XL ครับ ขอบคุณครับ โอเคจบนะครับกับงาน Songkhla Marathon นะครับ กับระยะ Half Marathon นะปีนี้ เป็นปีแรกที่เข้ามาเข้าร่วมนะครับ งานใหญ่มากนะ คนเยอะมากด้วยนะครับ และกองเชียร์ก็โคตรมันเลย <laughs> ข้างทางนะ โอ้โหสุดยอดครับ route เรียบๆนะครับลมเย็นสบายไม่ร้อนนะ แต่เราจบด้วยเวลา2 ชั่วโมง 5 นาทีนะ เกิน sub 2ไป 5 นาที นะไม่เป็นไร ปีหน้าค่อยมาแก้มือใหม่นะครับ เราจะพยายาม มางานเรื่อยๆนะ เพื่อพัฒนาตัวเองด้วยนะครับทำคอนเทนต์แหละ <laughs> อยากเที่ยว <laughs> ตอนนี้ก็เดินกลับรถนะครับค่อนข้าง มีระยะทางอยู่แล้วก็คูลดาวน์ไปในตัวนะ